พรรคการเมืองอื่นอาจจะไม่ถนัด ในการที่จะไปเกี่ยวข้องกับเงินนะที่ไม่สีมันไม่ขาว แต่ว่าพรรคนี้สีอะไรก็ได้ขอให้เป็นเงิน และก็บอกแล้วคำใหญ่ จาก 6,000 ล้านมาขึ้นมาจะ 70,000 ล้านนี่ก็ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะบอกแล้วไงคำใหญ่นะแล้วก็เด็ดขาด ไม่สนใจอะไรเลย นะ ค่าเสียหายนิดๆหน่อยๆจ่ายไป 4,000 ล้าน นะ และก็ ผลประโยชน์ที่เบรกไม่ให้20 บาทตลอดสายคลอดออกมานั้น แน่นอนแล้วครับหลังจากนั้นก็ต่อสัมปทานรถไฟฟ้า ต่อกันแบบเงียบๆด้วย ต่อกันแบบเงียบๆด้วยในขณะที่ประเทศไทยเราประชาชนสนใจเรื่องอื่นอยู่เนี่ยไอ้พวกนี้ซื้อไฟฟ้าต่อสัมปทานรถไฟฟ้าและที่ผ่านมาขณะที่น้ำท่วมหาดใหญ่ คนเขากำลังทุกข์ยากเดือดร้อนนะ ท่านรู้ไหมครับ เรื่องเหมืองทองอัครา ก็มาส่งผลในสมัยอนุทินอีก อะไรที่ยังเคลียร์กันไม่จบสมัยประยุทธ์จันทร์โอชา อนุทินจัดการเรียบร้อยหมดแล้วครับ ท่านรู้หรือเปล่าว่าประเทศไทยเราเนี่ยไอ้เหมืองทองอัคราวันนี้เราต้องเพิ่มพื้นที่ไปให้เหมืองทองอัครา จากการที่ประยุทธ์ไปใช้อำนาจตามมาตรา 44 สั่งปิดเมืองเขา นะแล้วก็ถูก นะฟ้องและก็แพ้ จ่ายไป 30,000 ล้านยังไม่พอต้องยกไปให้เขาสำรวจอีก 400,000 ไร่ครับท่านผู้ฟังพื้นที่ 400,000 ไร่เนี่ยมันน้อยที่ไหนล่ะ คือพูดง่ายๆว่าวันนี้เราตั้งแต่อนุทินขึ้นมาเนี่ยเรามีแต่เสียกับเสียและเสียแบบงุบงิบด้วย เหมือนกับ rare earth แต่ไปตกลงและยก rare earth ไปให้อเมริกางุบงิบไม่คนรู้ เรื่องคาราคาซังอยู่แทนที่จะเจรจาต่อรองลดหลั่นลงมาแต่วันนี้รีบไปจัดการยอมทุกอย่างให้กับเหมืองทองอัครา นะ และก็เพิ่มพื้นที่นะครับ สัมปทานให้สำรวจสัมปทานไปเหมืองทองไปอีก 400,000 ไร่ โอ้โหท่านผู้ฟังครับ และไอ้ลักษณะพิเศษอย่างนี้ลักษณะที่ไปเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนไม่ว่าทุนข้ามชาติหรือว่านายทุนในประเทศไทย แล้วท่านคิดหรือว่า ไอ้พรรคน้ำเงินมันไม่ได้เงินจากไอ้พวกนายทุนข้ามชาติหรือว่าไม่ได้เงินจากไอ้นายทุนนะเจ้าของรถไฟฟ้าในประเทศไทยเลย ท่านคิดเหรอ ผมถามหน่อยดิ ท่านคิดเหรอว่า พรรคน้ำเงินเนี่ยจะไม่ได้ประโยชน์จากการที่นะไปขวาง20 บาทตลอดสายและก็ไปเพิ่มนะไปรีบต่อสัญญาสัมปทานทั้งๆที่ยังไม่หมดสัญญาสัมปทานให้กับบริษัทรถไฟฟ้า ท่านคิดไหมว่าอันนี้เนี่ยนะเขาทำไปอย่างนี้เนี่ยนะประชาชนนะเสียประโยชน์ขนาดหนักและก็นะครับแล้วก็ ไอ้รถไฟฟ้าได้ขนาดหนักเนี่ยนะ ท่านคิดหรือว่าไอ้พรรคน้ำเงินมันไม่ได้ประโยชน์เหรอ นี่ครับท่านผู้ฟังครับ วันนี้เนี่ย นะ มีคน เขาส่งข้อความมาหาผม เขาบอกว่าเขารู้สึกเจ็บปวดมาก ส้ม นะที่ชาวบ้านเขาเลือกพรรคส้ม14 ล้านเสียง ประชาชนเลือกพรรคส้มได้ อนุทินเป็นนายก ประชาชนเลือกพรรคส้มได้ภูมิใจไทยเป็นรัฐบาล ประชาชนเลือกพรรคส้ม ได้ไฟฟ้าราคาแพง ประชาชนเลือกพรรคส้ม ได้รถไฟ20รถไฟฟ้าตลอดสาย20 บาทตลอดสายถูกยกเลิก วันนี้ประชาชนคิดอย่างนี้ครับ เลือกพรรคส้มหวังว่าจะได้มีอนาคตแต่เลือกพรรคส้มวันนี้ผลชัดเจนออกมา ได้ อนุทิน เลือกพรรคส้มได้ภูมิใจไทย เลือกพรรคส้มนะ ประชาชนเสียค่าไฟแพงขึ้น เลือกพรรคส้มประชาชนนั่งรถไฟฟ้าแพงขึ้น เลือกพรรคส้มวันนี้ คนหาดใหญ่นะบอกว่านะ ลาออก และก็ให้เลิกเล่นการเมือง คนหาดใหญ่เอง ก็บอกว่าชูผมมีเพื่อนกัน เจ้าของโรงแรมใจกลาง หาดใหญ่ นี่ก็คือเพื่อนรักกัน โรงแรมไม่ใหญ่หรอกครับแต่เป็นโรงแรมเก่าแก่ถ้าคนในหาดใหญ่เนี่ยนะครับเขารู้จักหมด มันไม่ใช่โรงแรมใหญ่โตมโหฬาร แต่มันเป็นโรงแรมเก่าแก่เล็กๆแต่มันอยู่กันมาเก่าแก่ ดั้งเดิมกันเลยคู่เมืองหาดใหญ่ นะครับ คือโรงแรมตองหนำนะถ้าคนหาดใหญ่ฟังอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ แม้กระทั่งคนสงขลาคงรู้จักโรงแรมตองหนำนะ เจ้าของโรงแรมคือเพื่อนรักกัน ท่านผู้ฟังครับ วันนี้เครือข่ายคนหาดใหญ่ เพื่อนฝูงผมที่หาดใหญ่หลายคนนอกจากโรงแรมตองหนำแล้วยังมีโรงแรมอื่นเพื่อนผมมีเพื่อนที่เป็นเจ้าของโรงแรมอยู่ 2-3 โรงที่นั่นโรงแรมใหญ่โรงแรมทันสมัยก็มี นะแต่ผมไม่ต้องออกชื่อไป หลายคนก็โทรมาหาผมก็บอกชูเอ้ย มึงช่วยบอกด้วยว่าให้อนุทินลาออก และก็ไปไกลๆอย่ากลับมาเล่นการเมืองอีกเลย ครับ ที่เขาพูดอย่างนี้เขาไม่ได้พูดจาหยาบคายไม่ได้พูดจาอะไร เขาบอกว่า มันเสียหายนะไม่ใช่เฉพาะทรัพย์สิน มันเสียหายนะ มันทำให้ประชาชนนี่สิ้นหวังและเพื่อนผมมันบอกว่า มันไปเห็นภาพด้วยตัวเอง นะเพราะมันคนที่นั่น มันบอกว่า คิดไม่ถึงว่าตายทั้งครอบครัว ครอบครัว5 คน 7 คนตายทั้งครอบครัว ไอ้นี่ ผมก็ไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าครับท่านผู้ฟัง จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าตายกันทั้งครอบครัวเลยบางครอบครัวนี่ตายยกครอบครัวเลยจริงหรือเปล่าครับ และกี่คนครับ จริงใช่ไหมมิสเตอร์คู นี่แหละพรรคพวกขยายบอกว่านะ ให้อนุทินรัฐบาลเนี้ยนะ ลาออกไปและอนุทินก็ไม่ควรกลับมาเล่นการเมืองอีกต่อไป นะท่าน แต่พรรคส้มบอกว่าอย่าไปแตะรัฐบาลนี้นะ เพราะเดี๋ยวรัฐบาลนี้จะยุบสภาและเดี๋ยวจะแก้รัฐธรรมนูญไม่สำเร็จ ไอ้อย่างนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ฟังครับ เราควรจะให้อะไรเป็นของขวัญเป็นรางวัลกับพรรคส้มกันบ้างครับท่านผู้ฟัง ขณะที่ประชาชนนี่เสียงที่แท้จริงของประชาชนเขาบอกว่าให้เลิกเล่นการเมืองไปเลยไปไกลๆเลยลาออกแล้วไปไกลๆเลยนะแต่ไอ้พรรคส้มบอกอย่าเพิ่งไปนะ ว่าอะไรรัฐบาลนะ เพราะว่าถ้าพูดมากไปอะไรไปเดี๋ยวเนี่ยนะรัฐบาลยุบสภาแล้วจะไม่ได้รัฐธรรมนูญก็ว่างั้น และไอ้ทุกวันนี้มันมีไหมรัฐธรรมนูญ และไอ้ที่มึงบอกว่าอย่าไปว่ารัฐบาลอย่าไปอภิปรายรัฐบาลนะ เดี๋ยวแม่งจะยุบสภาและจะไม่ได้รัฐธรรมนูญนะ ไอ้อย่างนี้พวกเราเป็นประชาชนเนี่ยเราควรจะให้ รางวัลกับพรรคส้มยังไงบ้างไหนช่วยเสนอมาหน่อยนี่ เสนอมาหน่อยให้รางวัลอะไรยำไก่บ้านเหรอ เอาอย่างนั้นเหรอ ยำไก่บ้านให้พรรคส้มเหรอ โอ้โหผมรู้สึกเหมือนกันนะครับแต่ว่า วันนี้ทำไมผมไม่ค่อยพูดนะถึงพรรคส้มมากนะ เพราะว่าถ้าเราพูดไป เดี๋ยวใครจะหาว่านะซึ่งวันนี้ผมก็ถูกกล่าวหาอยู่แล้วว่านะอะไรก็ไปโยนให้พรรคส้ม จริงๆแล้วผมไม่ได้โยนให้พรรคส้มเลยครับ ผมไม่ได้โยนให้พรรคส้มเลยสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมแค่พูดความจริง นะ แค่พูดความจริงเนี่ยแหละครับ กายเอาอีกแล้วกายบอกว่า ถ้าผมเป็นพ่อบ้านหลวงตาจะเดินเกมยังไงต่อ ลองอ่านวิธีคิดของมันได้กาย ได้เดี๋ยวก่อน แล้วก็ที่กายถามผมมาเนี่ยมันยังมีคนส่งข้อความมาให้ผมอีกนะ ผมเนี่ยวันนี้เนี่ยนะบอกตรงว่าข้อความเต็มไปหมดจนอ่านได้ไม่ทันเลย ผมบอกว่าผมไม่ได้ไปนะครับ อะไรก็ประโยชน์ในพรรคส้มไม่ใช่เลยครับผมไม่ได้ประโยชน์ในพรรคส้มพรรคส้ม ทำเองทั้งหมดเลยนะครับ พรรคส้มไปหนุนอนุทินขึ้นมาเป็นนายกไม่ฟังใครเลย ฟังไอ้ทอนอยู่คนเดียว ไอ้ทอนก็ออกมาเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดที่สุดที่มีอำนาจต่อรองสูงสุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ผมจำได้ทุกคำที่ไอ้ทอนมันพูดไอ้ทอนออกมาเชียร์ไอ้เท้ง นะเชียร์ไอ้เท้งก็ไอ้เท้งเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยของหัวหน้าพรรคเลย แต่ที่มันผิดสังเกตคือพิธาเนี่ยไม่ยอมโผล่มาเลย ผมเชื่อพิธาก็รับไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเอาอ้างหลักการอ้างอะไรขึ้นมาแหละนะที่ธนาธรอ้างเนี่ยผมเชื่อว่าคนอย่างพิธารู้ทัน และผมเชื่อว่าคนอย่างพิธาเนี่ยคงไม่ให้เสียมวยนะนักเรียนนะนักเรียนนอกอย่างพิธาหรอกนะ